พี่น้อง เห็ดหญ้าขึ้นแล้วจ้ะ เป็นนิมิตที่ดีแล้วจ้ะ มีเห็ดขึ้นตามป่า นี่ตัวหอยจ้ะ นี่เห็ดหญ้า เป็นนิมิตหมายที่ดีนะจ้ะเนาะ ว่าเห็ดที่ออกแหละ ผักอะไรจ้ะ กินได้ไหมเหรอ น่ากินเนาะ คล้ายๆ ผักชีล้อมบ้านเองเลย ผักชีนั่นน่ะ คือพี่น้อง ผักอะไรน้อยเนาะ มีใครรู้ไหมจ๊ะ นี่น่ะ งามเลยเนาะ เอาไปใส่แกงปลาซิวบ้านเองเนาะพี่น้อง ใส่ต้มปลา เปรี้ยวๆ ออกเปรี้ยวๆ เหมือนผักติ้ว ผักแต้วบ้านเองจ้ะ ทางอีสานบ้านย่าดาว บ้านโคราชชัยภูมิเขาเรียกผักแต้วจ้ะ สวัสดีจ้า ย่าดาวนอร์เวย์มาแล้วจ้ะ วันนี้ก็คลิปนี้ก็มาเก็บไอ้ผักติ้ว ผักแต้ว กับผักชีล้อมฝรั่งกันจ้ะ แล้วก็หญ้าเลดี้ แล้วต่อจากคลิปเก็บไอ้หอมป่ากันเนาะจ้ะ มาเด้อจ้ะ ไปตามไปเก็บแล้วกันมา มาจ้ะพี่น้อง ถึงป่าผักป่าอะไรล่ะจ้ะ ถึงผักป่าผักจ้ะ สาวจุ่มไปทางนู้น อ่ะเด้อจ้ะ มาเก็บผักละกันที่นี่ ถึงป่าผักละจ้ะ ให้ดู อยู่ริมทะเลนี่จ้ะ มาหาเก็บผักละกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่คือหญ้าเลดี้จ้ะพี่น้อง นี่แบบนี้ นี่จ้ะ เรียกหญ้าเลดี้ มีหลายอย่างอยู่จ้ะ นี่ก็หญ้าเลดี้จ้ะ นี่ดอกมันมีดอกแล้วจ้ะ นี่ของอร่อยอันนี้ ถ้าอยากเก็บ อยากจะเก็บแต่มีดอกแบบนี้จ้ะ ของอร่อยเลยล่ะจ้ะ ไปจิ้มแจ่วบองก็อร่อย ปลาร้าจิ้มไอ้นั่นก็อร่อยจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวต้นหอมก็อยู่ป่าด้วยกันนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวค่อยดูไปเรื่อยๆ เนาะ เก็บดอกหญ้าเลดี้จ้ะ สรรพคุณมากมายจ้ะ เป็นสมุนไพรพร้อม ช่วยในการที่ว่าพวกผู้หญิงที่เป็นโรคมดลูกตกต่ำเดิงอะไรเดิงริดสีดวงกันเนี่ยจ้ะ ช่วยได้ แต่เขาไม่ให้กินมาก กินมากก็อันตรายต่อมดลูกจ้ะ เพราะว่ามันจะเป็นมะเร็ง แต่เราไม่ได้กินมากเนาะ เรากินแค่พอนั่นจ้ะ โอ้ งามๆ พี่น้อง ยังไม่ชินกล้องดาเด้อจ้า ถ่ายกระช้าหน่อยแหละ อุ้ย งามคักพี่น้อง หญ้าเลดี้จ้ะ นี่คือดอกมันพี่น้อง นี่คือดอกมันจ้ะ งามๆ จิ้มนี่มันตุ้ย แล้วจิ้มพริกแจ่ว หรือว่าปลาร้าบองจ้ะ จะอร่อย นี่จ้ะ เก็บ เห็นอะไรก็เก็บไอ้นั่นก่อนจ้ะ ตอนนี้ก็เห็นไอ้นี่ ตอนนี้ก็เก็บหญ้าเลดี้ มันอยู่ข้างกันเนาะ เอามีดตัดไม่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง อย่าว่างั้นว่างี้เด้อ เพราะมือนึงถือกล้องจ้ะ เด็ดเอาเลยเนาะ เด็ดเอาเลยจ้ะ ผักติ้วก็เด็ดเลย แล้วก็เด็ดเอาโลด เสียงสาวจุ๋มพูดอะไรไม่ได้ยิน จ้ะพี่น้อง เด็ดเด็ดเอาเลย บางทีก็บังตา เห็นอะไรก็เก็บไอ้นั่น จ้ะ พี่น้อง อันนี้ก็คือต้น บ้านนี้เขาเรียกผักติ้วจ้ะ แต่ภาษากันนี่เขาเรียกผักอะไรก็ไม่รู้ มันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆ เหมือนผักติ้วบ้านเราแหละจ้ะ บ้านฉันเรียกผักแต้ว <laughs> นี่จะมันจะออกเปรี้ยวๆ ส้มๆ มันน่ะ ภาษาโคราชก็เรียกมันส้มๆ เปรี้ยวๆ นี่จ้ะ เป็นแบบนี้ จะใส่รวมๆ กันไปนี่แหละจ้ะ นี่ก็ อันนี้คือหญ้าเลดี้จ้ะ เด็ดเอาดอกมัน ยอดมัน งามเนาะ กอนี่เนาะ มาจิตัดให้ได้เนาะ นี่จ้ะ งามๆ จ้ะ นี่ต้นหอมจ้ะ ดูอีกกอนี่ กอนี่ อันนี้ผักติ้วจ้ะ งามๆ งามๆ เลย แต่ก็อันผักติ้วนี่เด็ดได้เนาะ เด็ดให้ดูจ้ะ ผักติ้วงามๆ งามเลยเนาะ เอาไปใส่แกงปลาซิวบ้านเองเนาะพี่น้อง ใส่ต้มปลา เปรี้ยวๆ อ๋อ เปรี้ยวๆ เหมือนผักติ้ว ผักแต้วบ้านเองจ้ะ ทางอีสานบ้านย่าดาว บ้านโคราชชัยภูมิก็เรียกผักแต้วจ้ะ นี่แหละ ต้นหอมนี่เดี๋ยวต้องใช้มีดตัดจ้ะ เดินดูก่อนนะจ๊ะเนาะพี่น้อง นี่คือดอกหอม นี่คือดอกหอมจ้ะ ย่าก็คือจะตัดไม่ได้ดอกจ้ะ นี่ดอกหอมจ้ะ นี่จ้ะ มือไม่อัน ไม่ถนัดตัด มือหนึ่งตัด มือหนึ่งจับเนาะจ้ะเนาะ ย่าเด็ดเอาเลยก็ได้ จ้ะ นี่หญ้าที่อัน อีกอย่างตัวอย่างหนึ่งจ้ะ แต่ต้องอ่อนๆ กว่านี้ อันนี้รสชาติมันจะลื่นๆ แล้วก็รสชาติก็คล้ายกับผักไอ้ผักปังบ้านเองจ้ะ แต่นี่มันใหญ่แล้ว เขาไม่กิน เขากินดอกไอ้แบงใบอ่อนๆ อยู่อร่อย ใครชอบที่ชอบผักปัง กินแทนกันได้จ้ะ เองอยู่ต่างแดนใช้แทนกันได้ นี่จ้ะ เก็บผักเก็บหญ้ากันเด้อ ตรงนี้ไม่มีจ้ะ หญ้าที่กันนะ นี่จ้ะพี่น้อง เห็นไหมจ้ะ เก็บผักติ้ว ย่าลุงเก็บผักติ้วผักแต้ว อยู่หน้าคนเก็บผักเด้อ ยิ้มหวานเด้อ โอ้ย คนถ่ายรูปก็ยม <laughs> ไม่เห็น นี่หยังกันนี่นะ ย่าลุง มันอ่อนหน่อยแต่แหละ เต็มไปหุ่นน่ะ
มันอ้วน
ย่าลุงเก็บจ้ะ ผักติ้ว ผักแต้ว
ผักติ้ว อันนี้เอาขนาดไหน
อย่าเอาต่ำหลาย เอาสูงๆ พอกรอบๆ กรอบ
นี่ ดอกมันนี่ก็กินได้นะ
ได้ บางคนจะกินนะ แต่บางทีไม่กิน
จิ
แล้วก็กินแต่ขามัน อ๋อ ก็ดูอันนั้นอ่อนหน่อยยังที่กระโดด
กินแล้วค่ะ
เอาไปทิ้งดอกมันนั่นแหละงามดี เอาที่แบบ ถ้าพวกพี่เขามา พวกพี่จะกินซ้ำนี่ ที่ดอกมันหนา
อ๋อ อันนี้มันแก่แล้วเนาะ
ไม่แก่ ไม่แก่ กินได้ เห็นอันนี้กินได้อยู่ ไม่แก่ดอก แต่ว่าบางคนก็ไม่กินดอกมัน แต่ว่า แต่ป้าก็ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะอีกตัวหนึ่งจ้ะ นี่คืออีกตัวหนึ่งคือเรียกฟันสิงโต ตัวนี้จะขมกระแลมกระแลมเหมือนขี้เหล็กจ้ะ แต่บางคนเขาก็เอาไปใส่แกงหอย บางคนเขาก็เอาไปจิ้ม ย่าก็ชอบกินจ้ะ ย่าชอบไอ้ต้นมัน ดอกมันอะ ก้านดอกมันนี่เอาไปลวกจิ้มหวานกระแลมกระแลมดี แต่ย่าจะลองตัดดูจ้ะ นี่จ้ะกอเขาจะย่าที่ตัดดู ย่าจะเอาไปทั้งกอ จะไปลวกจิ้มจ้ะ มันจะถุงมาแยก อันนี้มันจะเป็นยางหน่อยๆ นี่จ้ะ เขาจะเป็นกันนี่ อร่อย นี่ดอกมันนี่ยิ่งจะไม่อยากทิ้งเลย ดอกมันนี่ ก้านดอกมัน ของอร่อยเลย นี่ คัดออกเอา ฟันสิงโตจ้ะ อันก็เรียก เอา เขาก็เอา กำลังเอาซ้ำนี่ เอาไปกิน ฟันสิงโต นี่จ้ะ มาจ้าพี่น้อง เก็บผักเก็บนั่นกันเต็มเลยจ้ะ เต็ม มีแต่ผักหอมผักนั่น มาเด้อ มาเด้อจ้ะ ได้หลายหลายอย่าง ได้ทั้งหอม ได้ทั้งผักสุพรรณสิงโต ผักติ้ว ผักแต้ว แล้วก็ผักไอ้ไข่ ผักปังอีกอันนึงจ้ะ สารพัดผัก แล้วก็หอมป่าเนาะ ผักมีนั่นมีนี่หลายอย่างอยู่ มาเด้อ นี่จักผักอะไรจ้ะ กินได้ไหมเหรอ น่ากินเนาะ คล้ายๆ ผักชีล้อมบ้านเองเลย ผักชีนั่นน่ะ คือพี่น้อง ผักอะไรน้อยเนาะ มีใครรู้ไหมจ๊ะ นี่น่ะ ดมดูกันนะ มันรู้จักตรงไหน กินคล้ายๆ ผักชีล้อมเด้ จุ๋ม
ก็แบบที่พี่การเอาไปเจ้าละป้า
นี่แบบเดียวกันนี่
แบบเดียวกันจ้ะ
นี่อีกอันนึงจ้ะ โอ้ เก็บ เก็บ เก็บนั่น
ไปหาหมอเอกแล้วสิ
ถ้าใช่ก็จิเก็บแล้วจ้ะพี่น้อง จุ๋มว่าใช่เหมือนกัน ขุดเหง้าไปปลูกบ้านไปได้จุ๋ม นี่จ้ะ ลองเอาไปกินดูเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ <laughs> ดึงไม่ได้ งามงามพี่น้อง งามจ้ะ โอ้ย หอมหอมเลยพี่น้อง หอมหอมจ้ะ เออ ใช่ ผักชีล้อมจริงนะพี่น้อง หอมหอมจ้ะ โอ้ย ได้ของดีเลยเด้อที่นี่ นี่จ้ะ หอมหอมหอม หอมหุยแล้วจ้ะ ชอบอยู่ริมทะเลเนาะ อันอีกกอหนึ่งจ้ะ เก็บกันเด้อจ้ะพี่น้อง ตามไม่ทัน นี่อีกกอหนึ่งงามๆ จ้ะ พี่น้อง เห็ดหญ้าขึ้นแล้วจ้ะ เป็นนิมิตที่ดีแล้วจ้ะ มีเห็ดขึ้นตามป่า นี่ตัวหอยจ้ะ นี่เห็ดหญ้า เป็นนิมิตหมายที่ดีนะจ้ะเนาะ ว่าเห็ดที่ออกแหละ <laughs> ถึงจะแค่เห็นกินไม่ได้แต่ก็ชื่นใจจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะ ดีใจ ดีใจว่าเห็ดมีขึ้นแหละ นี่อีกจ้ะ เห็ดจ้ะพี่น้อง เห็ด โอ้ นี่รอยตายแล้วก็มีจ้ะพี่น้อง เห็ดหญ้า เห็ดดินจ้ะ หุ่นน่ะเต็มเลย เดินผ่านมาแล้วก็หลายแม่ ย่าไม่ถ่ายจ้ะ นี่อีก นี่อีกจ้ะ นี่ ผ่านมาตั้งงนตั้งหลาย ย่าไม่ถ่าย เออ หลายกันเนาะ เห็ดดิน เห็ดหญ้านะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ ดอกเขา ตายแล้วก็มี คลิปนี้ก็คุ้มมากเลยนะจ๊ะพี่น้อง ได้ทั้งผักชีล้อม ได้ทั้งไอ้ผักติ้วฝรั่ง ได้ทั้งหญ้าเลดี้ แล้วก็สารพัดจ้ะ ได้เห็นเห็ดอีก โอเคเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ชอบไหมจ้ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ย่าดาวด้วยจ้า กดสั่นกระดิ่งได้จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของย่าดาวด้วยจ้า สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า